สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับมาแจ้งเพื่อนๆได้รับทราบล่วงหน้ากันอีกเช่นเคยโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับที่กำลังจะมาถึงในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับต้องบอกตามตรงเลยนะว่ามีการอัปเดตนะครับหลากหลายหัวข้อมากๆซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันทีละหัวข้อนะครับจะได้เข้าใจข้อมูลกันอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูรายละเอียดนะครับในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของเกม Creature of Sonaria นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในช่วงเช้านะครับของวันเสาร์ซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีหลายส่วนมากๆเลยนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับในเกม Creature of Sonaria ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันทีละหัวข้อนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับต้องขอฝากร้านไว้สักนิดหนึ่งสำหรับใครที่สนใจ Creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Creature รวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับแล้วก็ยังมีโทเค็นต่างๆที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อนะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับแถมยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยพร้อมกับโทเค็นนะครับที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยพร้อมจำหน่ายเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเราไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยดีกว่านะครับโดยหัวข้อแรกนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้า Creature นะครับประจำกิจกรรม Halloween Event นะครับที่จะได้รับการปรับแต่งโมเดลเล็กน้อยนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ใครอื่นไกลก็ได้แก่เจ้า Pantager นะครับ Pantager เนี่ยนะครับเป็น Creature ประจำกิจกรรม Halloween Event นะครับใน part หรือว่า week ที่ สาม นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเจ้า Pantager เราจะสามารถสังเกตได้นะครับว่าในส่วนแขนของเจ้า Pantager ที่มันลอยอยู่เนี่ยนะครับมันดูแบบว่างเปล่านะครับมันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็แข็งแข็งทื่อไปสักนิดหนึ่งซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็ได้ทำการเติมแต่งโมเดลนะครับรวมไปถึงใส่เอฟเฟกต์ให้กับเจ้า Pantager เข้ามานะครับทำให้เจ้า Pantager เนี่ยนะครับดูแบบสวยงามมากยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนแขนของเจ้า Pantager แล้วก็ตรงส่วนหางของเจ้า Pantager เนี่ยนะครับจะถูกเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับควันสีดำนะครับลอยตามตัวของเจ้า Pantager อยู่ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกตามตรงนะว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าตัวเอฟเฟกต์ควันอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งสีนะครับหรือว่าปรับแต่งตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า ทราบมาว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะได้ทำการใส่เจ้าตัวควันเอฟเฟกต์เข้ามานะครับในวันศุกร์นี้แล้วนั่นเอง ซึ่งใครที่เป็น main เจ้าแพนเดเจอร์เนี่ยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เล่นเจ้าแพนเดเจอร์นะครับในร่างที่ดูสวยงามแล้วก็ดูแบบอลังการมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนที่สองนะครับเราพูดถึงเจ้าแพนเดเจอร์ที่เป็น creature ประจำกิจกรรมฮาโลวีนจบไปแล้วนะครับในส่วนที่สองที่เราจะมาพูดถึงกันก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนอีเวนต์นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ที่กำลังจัดขึ้นนะครับโดยในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เกมเนี่ยทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมฮาโลวีนอีเวนต์นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็จะจบลงทันทีหลังจากที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำภารกิจนะครับรวมไปถึงใช้ candy ในการแลกของรางวัลต่างๆเนี่ยนะครับยังไม่ครบเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆนะครับรีบฟาร์มสักนิดหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตในวันเสาร์นี้แล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมฮาโลวีนอีเวนต์ก็จะถูกนำออกจากเกมนะครับไปพร้อมกันนะครับพร้อมกับ creature ประจำกิจกรรมฮาโลวีนทั้งหมดเลย ดังนั้นใครที่ยังดอง candy นะครับหรือว่าลูกกวาดเอาไว้อยู่เนี่ยรวมไปถึงทำภารกิจไม่เสร็จเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับให้เร่งมือสักนิดหนึ่งแล้วก็แนะนำให้ใช้ candy ให้หมดด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับนำกิจกรรมฮาโลวีนอีเวนต์ออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัว candy อันนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับและในปีหน้าเนี่ยเขาก็จะ reset นะครับ candy ใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับคิดว่าเออจะเก็บ candy ไว้ใช้ปีหน้าเนี่ยนะครับไม่สามารถทำได้นะครับต้องใช้ให้หมดในปีนี้เลยนะครับดังนั้นใครที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยนะครับว่าจะแลกของอะไรดีเนี่ยนะครับก็ต้องรีบคิดกันสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยจะทำการอัปเดตในวันเสาร์นั่นเอง และในขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ทางกิจกรรม Halloween Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จบลงไปเนี่ยนะครับก็กำลังจะมีกิจกรรมใหม่นะครับที่จะเริ่มต้นขึ้นในเกม Creature of Sonaria แต่ว่าไม่ใช่สัปดาห์นี้นะครับโดยกิจกรรมใหม่เนี่ยนะครับมีชื่อว่ากิจกรรม Harvest Event ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นมาในเกม Creature of Sonaria เนี่ยหลายครั้งมากๆแล้วนะครับโดยเจ้าตัวกิจกรรม Harvest Event อันนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับก็คือไม่ใช่วันเสาร์นี้นะครับแต่ว่าจะเป็นวันเสาร์หน้านั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวกิจกรรม Harvest Event อันนี้เนี่ยนะครับก็จะมี Creature นะครับตัวเก่าๆในกิจกรรม Harvest Event เนี่ยนะครับกลับเข้ามาในเกมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกอกอนิคัสนะครับรวมถึงเจ้าคาราโคหรือว่าเจ้านกข้าวนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าในกิจกรรม Harvest Event ในปีนี้เนี่ยก็จะมี Creature ตัวใหม่นะครับที่จะเป็น Creature ประจำกิจกรรม Harvest Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าเจ้า Creature นะครับที่จะเป็น Creature ประจำกิจกรรม Harvest Event เนี่ยนะครับจะเป็น Creature ในรูปแบบไหนมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็คาดการณ์ได้เลยนะครับว่าเจ้า Creature ประจำกิจกรรม Harvest Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยนะครับจะเข้ามาเป็น Creature ตัวใหม่นะครับประจำสัปดาห์ของสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับดังนั้นใครที่เป็นแฟนของกิจกรรม Harvest Event หรือว่าชื่นชอบ Creature ประเภทเก็บเกี่ยวหรือว่าประเภทนี้เนี่ยนะครับก็รอติดตามชมกันในการอัปเดตประจำสัปดาห์หน้าละกันนะครับอันนี้ผมมาแจ้งข่าวให้เพื่อนได้รับทราบล่วงหน้ากันก่อนแล้วว่าจะมีกิจกรรม Harvest Event เนี่ยนะครับเริ่มต้นขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Halloween Event นะครับที่จะจบลงไปนะใน การอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับพร้อมกับกำลังจะมีกิจกรรม Harvest Event นะครับเริ่มต้นขึ้นในวันเสาร์หน้านั่นเอง และในส่วนที่สามนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ability นะครับหรือว่าความสามารถใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับในการอัปเดตครั้งนี้ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมี ability หรือว่าความสามารถใหม่นะครับอัปเดตเข้ามาถึง สอง ความสามารถด้วยกัน ซึ่งทั้งสองความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถประเภท passive ability หรือว่าความสามารถติดตัวนั่นเอง โดยความสามารถแรกเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Sonic Wing ความสามารถ Sonic Wing อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นความสามารถนะครับที่จะทำให้ Creature เนี่ยที่เป็นประเภท Flyer นะครับสามารถที่จะบินอยู่กับที่ได้โดยที่ไม่เสียค่า Stamina ซึ่งเราเนี่ยนะครับจะสามารถสังเกตได้นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้บินไปข้างหน้านะครับจะเป็นการบินอยู่กับที่เนี่ยเราก็ยังคงเสียค่า Stamina อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเจ้าความสามารถ Sonic Wing อันนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ Creature ประเภท Flyer เนี่ยสามารถที่จะบินอยู่กับที่ได้ โดยที่ไม่เสียค่า Stamina นะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาได้รับไอเดียมาจากสิ่งมีชีวิตในโลกของความเป็นจริงของเราอย่างนก Hummingbird นั่นเอง นก Hummingbird เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็นนกนะครับที่สามารถกระพือปีกได้ไวมากๆนะครับแล้วก็ยังเป็นนกที่มีความเร็วในการบินเนี่ยนะครับที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้รับไอเดียตรงนี้เนี่ยนะครับมาจากเจ้านก Hummingbird แล้วก็นำมาใส่ให้กับเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าถ้าจะให้เดาว่า Creature ตัวไหนที่จะมีความสามารถ Sonic Wing บ้างเนี่ยนะครับผมต้องบอกได้เลยนะครับจากการสันนิษฐานนะครับแล้วก็จากการเดาของผมเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะเป็น Creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับแล้วก็เป็น Creature ประเภท Flyer นะครับแล้วก็จะต้องเป็น Creature ที่เราเนี่ยนะครับมีจุดสังเกตได้ว่า Creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับจะเป็น Creature ที่มีการกระพือปีกได้อย่างรวดเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้า Creature ตัวล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับอย่างเจ้า Agorbic นะครับ Agorbic เนี่ยเป็น Creature นะครับที่มีลักษณะเป็นด้วงก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราจะสังเกตได้เลยว่าการบินของเจ้า Agorbic เนี่ยมันเป็น Creature นะครับที่มีความเร็วในการบินเนี่ยนะครับที่รวดเร็วมากๆนะครับแล้วก็สังเกตตรงปีกของเจ้า Agorbic นะครับมันเป็น Creature ที่มีการกระพือปีกเนี่ยที่รวดเร็วมากๆนะครับเหมือนกับนก Hummingbird เลยบวกกับขนาดตัวของเจ้า Agorbic นะครับเป็น Creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆมีน้ำหนักตัวที่ไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับผมขอเดาเลยนะว่า Creature ตัวแรกนะครับที่จะได้รับความสามารถ Sonic Wing อันนี้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นเจ้า Agorbic อย่างแน่นอนนะเพราะว่าสังเกตจากลักษณะหลาย ๆ อย่างของเจ้า Agorbic เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับนก Hummingbird มากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการันตีได้เลยนะว่าเจ้า Agorbic เนี่ยจะต้องมีความสามารถ Sonic Wing เพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เจ้า Agorbic เพียงตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ Creature ตัวอื่นเนี่ยนะครับก็จะได้รับความสามารถ Sonic Wing เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยากรู้ว่า Creature ตัวไหนนะครับที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยนะครับจะได้รับความสามารถ Sonic Wing หรือเปล่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ลองสันนิษฐานดูว่าเจ้า Creature ตัวนั้นๆของเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักตัวที่น้อยหรือเปล่านะครับมีความสามารถในการกระพือปีกได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับเจ้า Agorbic หรือเปล่าก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน และเดี๋ยวในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่า Creature ตัวไหนนะที่จะได้รับความสามารถใหม่อย่างความสามารถ Sonic Wing อันนี้บ้างนะครับส่วนในความสามารถหนึ่งนะครับเป็นความสามารถ ประเภท Passive Ability หรือว่าความสามารถติดตัวเช่นเดียวกันนะครับ โดยความสามารถนี้นะครับเป็นความสามารถที่มีชื่อว่า Brood Watcher นะครับ ความสามารถนี้เนี่ยนะครับบอกตรงๆเลยว่าผมลองแปลดูแล้วนะครับ ก็ยังงงๆอยู่นะครับ แต่ว่าแปลได้ประมาณว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ใน Creature นะครับหลายๆตัวเลย ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่คล้ายคลึงกับแม่ไก่หรือว่านกอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมแปลได้ประมาณว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับตราบใดที่ Creature ที่มีความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ Creature ที่มีความสามารถนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปกกรังนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือกกไข่ของ Creature ตัวอื่นได้ พอจะนึกออกไหมครับเพื่อนๆอ่ะยกตัวอย่างเช่น ให้เพื่อนของเราเนี่ยนะครับสร้างรังขึ้นมา โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจะต้องให้เจ้าของรังนั้นๆเนี่ยนะครับกกรังเพื่อเป็นการฟักไข่ใช่ไหมแต่ว่านะครับ Creature ที่มีความสามารถอันนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปกกรังหรือว่ากกไข่ของ Creature ตัวอื่นได้เพื่อให้เกิดไข่ขึ้นมาได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกกไข่แทนนั่นเองเหมือนกับแม่ไก่ที่แบบกกไข่ของอ่าไข่นกตัวอื่นอะไรประมาณนี้ และในขณะที่ Creature ตัวที่มีความสามารถ Brood Watcher อันนี้เนี่ยนะครับกำลังกกไข่อยู่เนี่ย Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะได้รับ buff นะครับในการปกป้องไข่อีกด้วย ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็น buff แบบไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับทำการอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าเจ้าความสามารถ Brood Watcher เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอความสามารถ Brood Watcher เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเอาไว้เราติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองความสามารถใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับและถัดมานะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คงจะต้องเป็นเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้ที่จะทำการอัปเดตเข้ามาแล้วแหละนะครับโดยเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็น Creature ประจำตู้กาชาปอง Master Gacha นะครับโดยชื่อของเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Vivoltex นะครับ Vivoltex เนี่ยเป็น Creature นะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรออกมามากมายสักเท่าไหร่นะเพียงแค่เปิดเผยหน้าตาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Vivoltex เนี่ยน่าจะเป็น Creature ประเภท Flyer อย่างแน่นอนนะเพราะว่าดูจากตรงขาหน้าหรือว่าตรงแขนของเจ้า Vivoltex เนี่ยมันดูมีลักษณะเหมือนกับปีกเลย บวกกับความสามารถใหม่นะครับที่ทำการอัปเดตเข้ามาประจำสัปดาห์นี้อย่างความสามารถ Sonic Wing เนี่ยผมคิดว่าไอความสามารถ Sonic Wing อันนี้เนี่ยมันน่าจะถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้โดยเฉพาะเลยอย่างเจ้า Vivoltex เพราะว่าเราดูจากลักษณะของเจ้า Vivoltex เนี่ยมันก็เป็น Creature นะครับที่มีลักษณะเหมือนกับไฟผสมกับสายฟ้าอะไรทำนองนี้บวกกับมีลักษณะเป็นสัตว์ปีกอีกด้วย แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ confirm นะว่าเจ้า Vivoltex เนี่ยนะครับมันจะเป็น Creature ที่ถูกสร้างขึ้นมาคู่กับความสามารถ Sonic Wing หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าให้เดาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับแล้วก็เจ้า Vivoltex เนี่ยนะครับแน่นอนว่าดูจากชื่อแล้วก็ลักษณะตัวละครของเจ้า Vivoltex แล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็น Creature ที่มีความเร็วในการบินหรือว่าในการเคลื่อนที่เนี่ยที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน เพราะว่าชื่อของมันเนี่ยนะครับก็บ่งบอกด้วยความแบบเออเป็นสายฟ้ามีความรวดเร็วอะไรทำนองนี้นะครับบวกกับลักษณะร่างกาย โดยเฉพาะส่วนหางเนี่ยนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไอพ่นของจรวดเลย ดังนั้นผมก็ขอเดาเอาไว้ค คร่าวๆแล้วกันว่าเจ้า Vivoltex เนี่ยน่าจะเป็น Creature ที่มีความเร็วในการบินเนี่ยที่ยอดเยี่ยม และน่าจะมีความสามารถใหม่อย่างความสามารถ Sonic Wing อีกด้วยนะครับเอาไว้เดี๋ยววันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มารีวิวเจ้า Vivoltex ฉบับเต็มกันด้วยนะว่าเจ้า Vivoltex เนี่ยนะครับจะเป็น Creature ที่มีรูปแบบ gameplay นะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Vivoltex เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมาเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอมาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งและในส่วนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Creature ตัวเก่านะครับที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของการอัปเดตนี้เลยเพราะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ได้รับความนิยมในการนำมาเล่นเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็น Creature ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในเกมค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับเพราะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่เป็นการเปิดตัวของ Time Point หรือว่า Time Gacha อีกด้วยโดยเจ้า Creature ที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้นะครับได้แก่เจ้า Hellion Warden นะครับ Hellion Warden เนี่ยนะครับจะถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้า Hellion Warden ก็เคยถูกรีเมคหรือว่า reanimation มารอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ทำการนำเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับกลับมารีเมคอีกครั้งหนึ่งซึ่งการรีเมคในครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบนะครับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของเจ้า Hellion Warden ออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบจอมเจ้าเล่ห์นะครับมีรูปร่างหน้าตาที่ผมมองว่ารูปร่างหน้าตาเดิมของมันเนี่ยนะครับมันก็ดูสวยงามนะครับดูเท่อยู่แล้วแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับเป็นตัวมาสคอตของ Time Point Store นะครับหรือว่าร้านค้า Time Point เลยนะครับโดยเจ้า Hellion Warden นะครับจะถูกปรับแต่งนะครับลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับให้ดูเหมือนกับเป็นนาฬิกานะครับมีความเกี่ยวข้องกับกาลเวลามากขึ้นมีเหมือนแบบเข็มนาฬิกาลอยอยู่ตรงด้านหลังด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าทางผู้เล่นของเกม Creature of Sonaria อาจจะไม่ชอบใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีการทักท้วงมาด้วยและทางผู้พัฒนาเขาก็ได้เปิดเผยนะครับรูปร่างหน้าตาใหม่ของเจ้า Hellion Warden ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ประกาศตามหลังออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับจะถูกปรับปรุงอีกครั้งนะครับเพราะว่าได้รับการติติงจากผู้เล่นจำนวนมากนะครับในเกม Creature of Sonaria เข้ามานะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาใหม่ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันไม่ค่อยดูแบบสวยงามแล้วก็ดูแบบไม่ค่อยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบดูสมจริงสักเท่าไหร่เพราะว่าโมเดลเดิมของเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับมันก็เป็นแบบ creature อะไรแบบทั่วไปใช่ไหมแต่ว่าการปรับปรุงครั้งนี้ของเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันทำให้แบบเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับดูเป็นแบบสิ่งมีชีวิตจักรกลอะไรทำนองนั้นไปเลยนะครับทางผู้เล่นในเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาก็ได้มีการประท้วงอะไรกันเกิดขึ้นนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยประกาศออกมานะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยครับดูแบบสวยงามมากยิ่งขึ้นกว่า รูปที่เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับได้เปิดเผยออกมานะแต่ว่าก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยเขาจะออกมาในคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับจะไม่มีการปรับเปลี่ยนกลับไปแบบเดิมแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเจ้า Hellion Warden เนี่ยมันก็จะถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบสิ่งมีชีวิตจักรกลอะไรทำนองนี้ไปโดยตลอดกาลเลยนั่นเองนะครับเราจะไม่ได้เห็นเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับในเวอร์ชันเก่าอีกต่อไปแล้วซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีทั้งคนชอบและก็คนไม่ชอบเลยนะครับแล้วแต่ความชอบของบุคคลละกันดังนั้นใครที่มีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับเจ้า Hellion Warden ในโมเดลใหม่เนี่ยนะครับเพื่อนๆชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบอย่างไรนะครับพร้อมกับเหตุผลแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้แบบเพื่อทางผู้พัฒนาเขาจะมาเห็นแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของเกม Creature of Sonaria เรียกได้ว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงหลายอย่างมากๆนะครับและการรีเมคหรือว่า redesign เจ้า Creature ตัวเก่าอย่างเจ้า Hellion Warden เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ากลบกระแสนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่อย่างเจ้า Vivoltex ไปแบบเงียบกริบเลยทีเดียวนะและตอนนี้ใน Discord เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับว่าในช่อง Dev Feed เนี่ยนะครับมันมีแต่เจ้า Hellion Warden แบบเต็มไปหมดเลยนะแทบจะไม่มีการประกาศเกี่ยวกับเจ้า Creature ตัวใหม่อย่างเจ้า Vivoltex ออกมาเลยนะแต่ก็แน่นอนนะครับเพราะว่ามีการรีเมคหรือว่า redesign Creature ขวัญใจของใครหลายๆคนทั้งทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็แบบต้องมีข้อติเตียนตักเตือนอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะครับเพื่อนๆดังนั้นทางผู้พัฒนาเขาก็เลยอาจจะต้องทำงานหนักสักนิดหนึ่งจนไม่มีเวลาแบบมาประกาศข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้อย่างเจ้า Vivoltex นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะครับมารอดูกันในวันเสาร์กันทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆทั้งเจ้า Vivoltex Creature ตัวใหม่แล้วก็เจ้า Hellion Warden นะครับที่เป็นตัวละครเก่าที่จะได้รับการรีเมคในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมันจะออกมาในรูปแบบไหนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งช่องผมไว้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่และก็เจ้า Hellion Warden แบบฉบับเต็มกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ